สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอ๊อฟในช่องเสียพนันวันต่อวันนะครับทุกคน ถ้าพี่ๆคนไหนเข้ามาดูและมาฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และวันนี้ผมเองก็จะมีประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในโซเชียลนะครับ ก็คือ มีสีกาคนหนึ่งนะครับ ได้ไปหลอกพระสงฆ์ หรือไม่ไปมีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งนะครับ ซึ่งมีอยู่หลายองค์มากแล้วก็หลายวัดมากนะครับทุกคน แล้วในคลิปเนี่ยผมเองก็ตั้งข้อสงสัยไว้หลายอย่างพอสมควรนะครับ อันนี้ผมเองก็จะไม่ขออธิบายมากนะครับ และหลังจากนั้น ตัวผมเองก็จะยกประเด็นนะครับ คือสัญญาณหกข้อว่าถ้าใครมี ก็อาจจะเลิกพนันไม่ได้ หรือสายเกินแก้นะครับทุกคน และผมก็มีอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับทุกคน ซึ่งมีน้องผู้ชายคนหนึ่ง ได้ไลน์มาหาผมนะครับ ว่าวันนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว หมดแล้ว หมดทุกอย่าง ซึ่งในครั้งก่อนเนี่ยน้องผู้ชายคนนี้ติดพนันสล็อตหนักมาก ในตอนนั้นครอบครัวก็ให้กำลังใจ และผมเองก็พยายามสอนนะครับ แต่พอน้องมีเงินในบัญชี ก็เข้าเล่นเรื่อยๆ ไม่สนใจคำสอนของผม ไม่สนใจคำพูดของแฟน หรือของครอบครัว และแล้ววันนี้ก็ได้อยู่คนเดียวอย่างสมใจอยาก และผมก็ได้ดูข้อความไลน์ของน้อง และก็ได้คุยกับน้อง ผมเองก็ฟันธงเลยนะครับ ว่าตัวเรา ไม่สามารถเลิกพนันได้อย่างแน่นอน ตัวเราเนี่ยหายใจเข้าออกเป็นสล็อตเลย มีเงินเท่าไหร่ก็เล่น โกหกคนไปทั่ว และแล้วตัวของน้องเขา ก็ต้องได้รับบทเรียนที่สาสมนะครับ ก็คือ ตกเป็นทาสของการพนัน จะตลอดชีวิตหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับตัวของน้องเขานะครับ ผมก็หวังว่าการมาของน้องในครั้งนี้ ขอให้เป็นครั้งสุดท้าย ที่จะต้องเลิกพนันให้ได้ มันอยู่ที่ตัวน้องจริงๆว่าจะสามารถพลิกชีวิตของตัวเอง ขึ้นมาได้หรือเปล่า ตัวผมเองยังเอาไม่อยู่เลย ถ้าจะไปหาหมอหรือหาคนอื่นน่ะ ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะยากพอสมควร เพราะตัวของน้อง ทำให้แฟนเสียใจ และตัวแฟนของน้องเนี่ย มีเงินในบัญชีเท่าไหร่ ก็ตามใช้หนี้ให้น้องผู้ชายคนนี้จนหมด จนตัวเองอ่ะจะไม่เหลืออะไรกินแล้ว รวมถึงครอบครัวของตัวเองด้วย ทุกคนก็ลองคิดเอาดูนะครับ ว่าพนันออนไลน์ถ้าเล่นไปนานๆเนี่ย ได้อะไร แล้วพวกเราต้องการอะไรจากมันอีก ใครที่ยังไม่ถึงจุดสูงสุดเหมือนน้องผู้ชายคนนี้ ก็ดูเอาไว้นะครับ ผมเองทำคลิปในทุกๆคลิป ผมไม่เคยฟันธงว่าคนนี้จะเป็นทาสของการพนัน แต่สำหรับน้องผู้ชายคนนี้ผมฟังดูแล้ว แล้วก็ได้พูดคุยดูแล้ว หนักจริงๆ แล้วมันก็ไม่ไหวแล้วในวัย สามสิบแปด ปีนะครับทุกคน อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปตามลำดับไปพร้อมๆกันนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันอย่างจริงจัง ในประเด็นที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรง มากที่สุดในช่วงเวลานี้ นั่นก็คือเรื่องของสีกากอฟหญิงสาวที่มีชื่อเกี่ยวข้อง กับขบวนการโกงเงินพระสงฆ์และเชื่อมโยงไปถึงเว็บพนันออนไลน์ข้ามประเทศ ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่คดีเล็กๆอีกต่อไปแล้ว แต่นี่คือภาพสะท้อนของเครือข่าย ที่ซับซ้อนและอาจแฝงอยู่ในสังคมไทยมาอย่างยาวนาน ก่อนอื่นเราต้องเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆว่า ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง จะสามารถหลอกพระได้เกือบทั่วประเทศ แล้วโอนเงินเข้าเว็บพนันได้อย่างไร เบื้องต้นนะครับ ที่หลายคนทราบกันดีคือสีกากอบใช้วิธีตีสนิทกับพระสงฆ์โดยอ้างตนว่ามีปัญหาเดือดร้อน หรือทำบุญพร้อมเสนอให้พระ โอนเงินไปยังบัญชีที่เธอให้ไว้ ซึ่งต่อมาพบว่าเงินเหล่านั้นบางส่วน ถูกใช้หมุนเวียนในเว็บพนันออนไลน์ และมีหลักฐานเงินเข้าบัญชีหลายล้านบาท ภายในเวลาไม่นาน คำถามคือ เธอทำแบบนี้คนเดียวได้จริงหรือ หรือมีใครอยู่เบื้องหลัง มีข้อมูลบางกระแสระบุว่า กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน อาจใช้เธอเป็นตัวล่อ เพื่อดูดเงินจากกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ เช่นพระสงฆ์ ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่เข้าถึงแหล่งเงินง่ายๆนะครับ แต่ขาดความรู้เรื่องการหลอกลวงออนไลน์ เราต้องเข้าใจว่าเว็บพนันในยุคนี้ไม่ได้อยู่เฉยๆ รอให้คนมาเล่นนะครับ แต่พวกเขาสร้างระบบ และหาเหยื่ออย่างเป็นระบบ โดยวิธีการที่ล้ำหน้าไม่ว่าจะเป็นการใช้บุคคลหน้าใสๆ ไว้ใจได้ การใช้เรื่องบุญ หรือแม้แต่การบิดเบือนศรัทธาเพื่อจูงใจให้คนโอนเงินอย่างไม่ระวังนะครับ สิ่งที่หลายคนเริ่มตั้งข้อสังเกตคือ ทำไมคดีแบบนี้ ถึงเกิดขึ้นได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำไมคนธรรมดาอย่างเธอ ถึงมีบัญชีรับเงินเป็นล้าน และเงินหมุนเวียนกับเว็บพนัน โดยไม่มีสัญญาณเตือนจากระบบธนาคารหรือหน่วยงานทางการเงิน นี่คือจุดที่เราควรตั้งคำถามให้หนัก ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังบัญชีหมุนเวียนเหล่านี้ ใครจัดการเรื่องการโอน ใครรับเงิน และเงินไปจบที่ไหน ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญด้านไอที บางรายเผยว่ามีความเป็นไปได้ ที่บางเว็บพนัน ใช้วิธีแฝงตัวเป็นนักธุรกิจถูกกฎหมาย เปิดบัญชีภายใต้ชื่อบุคคลอื่น และใช้โปรแกรมหมุนเงินภายในระบบอย่างแนบเนียน ทำให้ตรวจสอบยากมาก และในกรณีมีความพยายามตัดตอน แค่ปลายทางคือผู้หญิงคนหนึ่ง เพื่อให้สังคมหยุดตั้งคำถามต่อ กลับมาที่ประเด็นหลักครับ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การหลอกพระ ไม่ใช่แค่เว็บพนัน แต่มันเป็นการผสมผสานของความไว้วางใจ ความศรัทธาและเทคโนโลยีที่ถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด สีกากอบอาจเป็นผู้กระทำจริง ในส่วนหนึ่งแต่ถ้าเธอ คือแค่ฟันเฟืองเล็กๆของขบวนการที่ใหญ่กว่านั้น เราทุกคนก็ควรตั้งคำถาม และไม่ให้เรื่องนี้จบแค่ข่าวสั้นบนหน้าฟีด ใครกันแน่ คือคนที่ควรรับผิดชอบ ใครกันแน่ที่ได้ผลประโยชน์จากเงินทั้งหมดนี้ แล้วเราจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกกี่ครั้ง คลิปนี้ไม่ได้มีคำตอบทั้งหมดครับ แต่หวังว่าอย่างน้อย จะทำให้คุณเริ่มตั้งคำถามใหม่อีกครั้ง และมองลึกกว่าแค่หน้าข่าว ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้า อย่าหยุดจับตา และอย่าหยุดตั้งคำถามครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูและมาฟัง หก สัญญาณเตือน ของคนที่หนักแล้วนะครับ คือถ้าติดพนันเนี่ย ไม่สามารถเลิกได้เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่า หก สัญญาณเตือนเนี้ยจะเกิดกับพวกเราทุกคนหรือเปล่า แต่ถ้าใครมี สาม ข้ออยู่ในนี้นะครับ ก็คือครึ่งหนึ่ง มีโอกาสที่จะเลิกไม่ได้นะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ หก สัญญาณ ติดถึงขั้นหมดทางแก้ไขนะครับ ข้อที่หนึ่ง ไม่รู้สึกผิด ไม่กลัวอะไรอีกแล้วนะครับ เล่นจนหมดตัว แต่ไม่สะทกสะท้านนะครับ เริ่มโกหก โกง ลักทรัพย์ แม้กระทั่งคนในบ้านนะครับ คือเอาหมดนะครับ ไม่รู้สึกผิด แม้กระทั่งวันเกิดแม่ของตัวเอง ก็ยังไปแทงสล็อตนะครับ คำอธิบายจุดนี้ จิตใต้สำนึกเริ่มตายด้านนะครับ คนกลุ่มนี้ถูกระบบของเว็บพนันหลอกซ้ำๆจนชินนะครับ และใช้คำว่าเงินแค่นี้เอง เดี๋ยวก็หาใหม่ได้ ส่วนข้อสอง ไม่มีเป้าหมายในชีวิตอื่นอีกแล้วนะครับ พูดแต่เรื่องเกมพนัน พูดทั้งวันนะครับ ไม่อยากทำงานอย่างจริงจัง เพราะรู้สึกว่ามันได้ช้านะครับ ค่าแรงแค่วันละสามร้อยกว่าบาทเอง มันได้น้อยกว่าเล่นพนันอะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่มีความฝัน ไม่สนสุขภาพ ไม่สนอนาคต คำอธิบายนะครับ ถ้าสิ่งเดียวที่กระตุ้นสมองให้ตื่น คือเสียงแตก เสียงเข้าโบนัส นั่นแปลว่าเขาหมดศรัทธาในวิธีเลิกพนันทุกอย่าง เคยเลิกมาหลายรอบ แต่กลับไปไม่เชื่อการบำบัด ไม่เชื่อพ่อแม่ ไม่ฟังใคร บอกกับตัวเองว่ากูเลิกไม่ได้หรอก อย่าพูดเลย คำอธิบายนะครับ นี่คือภาวะยอมจำนนต่อการพนันนะครับ คนกลุ่มนี้เริ่มอยู่ในโหมดทาสโดยสมัครใจนะครับ ก็คือทาสแห่งการพนัน ส่วนข้อที่สี่ เริ่มใช้ความรุนแรงกับตัวเองหรือผู้อื่นนะครับ ทุบของหงุดหงิด ด่าใส่ลูกเมียเวลาเสียนะครับ บางคนนะครับทำร้ายร่างกายตัวเองเพื่อระบายความแพ้คำอธิบายนะครับ การพนันมันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน มันบีบจิตใจและเมื่อไม่สามารถยอมรับความพ่ายแพ้ได้ จะเริ่มระเบิดออกมานะครับ เป็นเหมือนพวกเราทุกคนหรือเปล่าครับ ส่วนข้อที่ห้า เข้าสู่วงจรเงินผิดปกติขั้นสุดนะครับหนี้ทุกทาง บัตรเครดิต นอกระบบ ยืมคนอื่น ขายบ้าน ขายที่ ขายตัวเอง วันๆอยู่ได้ด้วยเงิน สามร้อย บาท แต่เอาไปหมดกับสล็อตเบทละ หนึ่งถึงสอง บาท คำอธิบายนะครับ การจัดการการเงินหมดสภาพแล้วนะครับ แสดงให้เห็นว่าไม่มีความสามารถในการหยุดตัวเองแล้วจริงๆนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายคือข้อที่หก เล่นแม้แต่ตอนรู้ว่ากำลังจะพังนะครับ รู้ว่าวันนี้ต้องจ่ายค่านมลูกสมมตินะครับ แต่ยังเอาเงินไปปั่น รู้ว่ากำลังถูกฟ้องล้มละลาย แต่ยังซื้อฟรีสปินนะครับ รู้ว่าเมียจะทิ้งแต่ยังขอตาสุดท้าย คำอธิบายนะครับ ความรู้ผิดชอบชั่วดี ถูกแทนที่ด้วยแรงจูงใจของเว็บ จิตใจโดนผูกมัดเหมือนติดยาจนไม่มีแรงต้านนะครับ สรุปนะครับ คนที่มีอาการเหล่านี้รวมกันสามข้อขึ้นไป เช็คอาการของตัวเองนะครับ โดยเฉพาะข้อที่หนึ่งบวกข้อที่สามและก็บวกข้อที่หก เข้าสู่จุดแทบไม่มีทางรอดแล้วนะครับ เว้นแต่ว่าจะมีคนมาช่วย ลากออกจากขุมนั้นด้วยพลังรัก หรือเกิดจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตเช่น สูญเสียหนักมากจนช็อกนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน อย่าเป็นเหมือนที่ผมพูดนะครับ ถ้าคุณมี หนึ่งถึงสาม ข้อ หรือมากกว่านั้น แต่ถ้าคิดจะเลิกจริงๆ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่ตามที่ผมหาข้อมูลมา หรือตามที่ผมทำคลิปมา ใครที่มีหกข้อนี้ จะไม่สามารถเลิกพนันได้ โดยรวมแล้วก็ต้องกลายเป็นคนเร่ร่อนบ้าง หรือหมดหนทางแก้ไขบ้าง และไม่เหลืออะไรเลยในชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ เลิกพนันวันต่อวันนะครับ เริ่มต้นใหม่ อย่าคิดถึงอดีตที่ผ่านมานะครับ เสียแล้วเสียไปนะครับทุกคน โอเคครับ ผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ เรื่องคนที่เลิกพนันไม่ได้เลย จนกลายเป็นทาสไปตลอดชีวิต คุณเคยเห็นคนที่พยายามเลิกพนัน แต่สุดท้ายก็กลับไปเล่นอยู่ดีไหมครับ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องของน้องกรณ์ ผู้ชายคนหนึ่ง ที่ชีวิตเขาทั้งชีวิต พังเพราะคำว่าเลิกไม่ได้ เขาไม่ได้เลิกเพราะไม่พยายาม เขาเลิกไม่ได้เพราะเขาหมดหนทางแล้วจริงๆ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน ที่เสียไปหลายแสน แต่มันคือจิตใจที่พัง ครอบครัวที่พัง และชีวิตที่ไม่มีวันเหมือนเดิมได้อีก น้องกรณ์อายุ สามสิบแปด ปี ทำงานรับจ้างทั่วไป มีลูกมีแฟน ชีวิตเขาไม่ได้ลำบากมาก เงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท มีบ้านเช่า มีรถจักรยานยนต์ไว้ใช้ เริ่มต้นจากการเล่นสล็อตตอนพักงาน เขาเริ่มจากเติม ห้าสิบ บาท ได้มา สามร้อย กว่าภายใน ห้า นาที จากวันนั้น เขาเติมทุกวัน วันละร้อยสองร้อย เขาคิดว่าแค่เล่นคลายเครียด จนมันเริ่มไม่ใช่แค่ความบันเทิงอีกต่อไป เขาเริ่มตื่นมาก็เปิดแอป ตอนนอนก็ปั่นก่อนนอน หลังจากผ่านไป หก เดือน เขาเสียไปแล้ว เจ็ดหมื่น บาทแบบไม่รู้ตัว เริ่มโกหกแฟนว่าเงินหาย ลืมไว้ที่ทำงาน หรือไม่ก็ถูกหักค่าประกัน เขารู้ตัวว่าเสพติด แต่ไม่หยุด เขาเคยลบแอป ลบไลน์ ลบทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน แต่พอมีเงินเข้าแค่ห้าร้อยบาท เขาก็กลับไปโหลดใหม่อีก ตอนที่แฟนจับได้ เขาสัญญาว่าจะเลิก แต่ไม่เกินสองวัน เขาก็เล่นอีก เขาเริ่มปิดบังมากขึ้น เบิกเงินก่อนแฟนจะรู้ เอาทองลูกไปจำนำ เคยยืมเงินแม่ หนึ่งพัน บาท แต่ก็เอาไปปั่นจนหมดภายใน สิบห้า นาที เขามีอาการหัวร้อน มือสั่น ใจสั่น เวลาหมุนแล้วไม่เข้าโบนัส เคยขว้างโทรศัพท์ เคยร้องไห้กลางดึก เพราะเสียเงินก้อนสุดท้ายที่เหลืออยู่ และทุกครั้งที่แพ้ เขาจะโทษตัวเอง โทษโชคชะตา โทษทุกอย่าง ยกเว้นเลิกเล่น บ้านเช่า เริ่มค้างค่าเช่าสองเดือน รถมอเตอร์ไซค์ผ่อนต่อไม่ได้ ต้องขายแบบขาดทุน แฟนขอแยกทาง พาลูกกลับไปอยู่กับแม่แฟนที่ต่างจังหวัด กรอยู่คนเดียว ในห้องเช่าแปดร้อยบาท ไม่มีแม้แต่ข้าวสาร แต่สิ่งเดียวที่เขายังหาเงินไปเติมได้ ก็คือสล็อต เขาเคยยืมเงินเพื่อนบ้าน ยืมเพื่อนร่วมงาน ยืมญาติ บางครั้งขอแค่ร้อยสองร้อย เพื่อจะเอาไปปั่นเบทละ หนึ่งถึงสอง บาท หวังฟลุกเอาคืน และพอได้มาสักสี่ร้อยบาท เขาก็ไม่ถอน แต่เล่นต่อจนหมดทุกครั้ง เขากลายเป็นคนที่ไม่มีใครไว้ใจอีกต่อไป ไม่มีใครอยากจะคุย ไม่มีใครอยากจะช่วย เพราะทุกคนรู้ว่าเขาเอาไปเล่นอีกแน่นอน มีคนถามก่อนว่า พี่เลิกไม่ได้จริงๆเหรอ เขายิ้มแล้วตอบเบาๆว่า ผมไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วครับ ผมคิดอะไรไม่ออกเลย นอกจากปั่น ปั่น แล้วก็ปั่น ผมรู้ว่ามันหลอก แต่ผมหยุดไม่ได้ ผมเหมือนตกอยู่ในหลุมดำ ที่ไม่มีใครเอื้อมมือมาช่วยได้อีกแล้ว เขารู้ว่าเขาพัง รู้ว่าเขาเสียทุกอย่าง แต่สิ่งที่เขากลัวที่สุด คือการไม่มีสล็อตในชีวิตอีกต่อไป เพราะเขาไม่เหลืออะไรแล้วนอกจากมัน เรื่องของกร ผมไม่ได้เล่าเพื่อด่าหรือซ้ำเติม แต่เล่าเพื่อให้คุณดูตัวเองว่าวันนี้ คุณยังไปไม่ถึงจุดนั้นหรือเปล่า ถ้าคุณยังมีครอบครัว ยังมีงาน ยังมีเงิน ยังมีคนคอยเตือน อย่ารอให้หมดทุกอย่างเหมือนเขา อย่ารอให้วันหนึ่ง คุณต้องพูดว่าเลิกไม่ได้แล้วครับ ผมเป็นแค่ทาสของมัน